เลบอนครับทำอะไรจะเอาน้ำตาลไปทำขนมหมอสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ LeBron Jung LeBron Jung ก็มาเซเว่นอีกแล้วแต่ว่า ยังไงนะเนี่ยวันนี้ปะ งั้นเลบอนไปซื้อขนมกันค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะซื้อขนมแบบไหนดีล่ะ หรือว่าจะซื้อขนมตามรูบิกโยนเองก็แล้วกันเนาะ
แล้วก็ตกตู้ม
ได้ไหม ตกตู้ลงมาเลยนะเลบอนโยนงั้นเลบอนเป็นคนเสี่ยงทายรูบิกวันนี้ ว่าจะเอารูบิก
งั้นสไลด์ลง
โยนออกมาแล้วเป็นสีอะไรโอเค
เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องสงสัย
ใช่เพื่อนๆมาดูกันว่าจะเป็นสีอะไร สีขาวหรอขนมสีขาว
ได้แล้วครับพี่
<laughs> เอาเกลือเหรอ
เอาอย่างนี้เปลี่ยนสีเพราะว่า
เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนสีสีขาวมันไม่ค่อยมีงบ20
ทุกอันอ่ะมันมีสี
บาทเป็นสีเหลืองเลยบอลเมื่อกี้ได้สีนี้ นี่ครับ ไป เอามีคนงอแงด้วยเหรอสีเหลือง20 บาทอันนั้นมันกี่บาท69 บาท อันนี้สีเหลืองเหมือนกันใช่แต่ว่ามัน69 บาทเลยบอลต้องเอาวันอื่น ไปดูสิ นู่นพี่คิวได้อะไรแล้วนะสีเหลืองโออิชิแล้วมั้ง อันนั้นก็ได้ค่ะกี่บาทคะ อุ้ยอันนี้เลออกใหม่เหรอ รสทะเลพริกเผาจิ้มแซ่บ ไปดูว่าเลบอนจะซื้ออะไร นี่วันนี้มีเด็กงอแงนิสัยไม่ดี ไม่ยอมทำตาม กติกา ได้ยังสรุปได้หรือยัง ว่าจะเอาอะไรดี ไปดูสิ สีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองไอศครีมสีเหลืองอะ
ก็ได้
มีเปล่ามีเปล่า ไอศครีมสีเหลือง สีเหลืองมีตั้งหลายอย่าง
20 บาท
ใช่หรือเปล่า ไหนดูที่ไอศครีมรสกล้วยเหรอ
แต่ไม่เอามันเป็นรสเลมอนมัน
เหลืองค่ะอ๋อพี่คิวไปได้มาแล้วลิปตันสีเหลือง
นี่
กี่บาทคะ
ลิตัน 20 บาท
20 บาทโอเค ไหน สีเหลืองผ่าน
ใช่
<laughs> พี่คิวเลือกเก่งเหมือนกันนะเนี่ยสีเหลืองอะ
มันมีเยอะมาก
มีน้ำเยอะเลยใช่ไหมคะ โอเคทีนี้เหลือของเลบอนอีกตามเคย
แต่ถ้าเป็นไอติมมันจะละลาย
สรุปเลบอนได้ไหมเอานั่นนั่นนั่น <laughs> ได้หรือเปล่าสีเหลืองกล้วยก็ได้นะ เอาอะไรดีเลบอนเอาอะไรดี ขนมมีตั้งเยอะ
ลืมดูด้านบนเลยอ่ะ
ด้านบนไม่มีอะไรมีแต่ของกินสปาเกตตี้ข้าวสวย ไปดูสิ ไปดูสิเอาอะไร ขนมมะม่วงดองไหมเลบอนมะม่วงดองสีเหลือง <laughs>
ผมว่านะเพื่อนๆผมว่านะ คือสีเหลืองเนี่ยหาง่ายสุดแล้วใช่พี่คิดว่า
แม่ก็ว่าสีเหลืองก็หาง่ายนะ แต่ว่ามีเด็กที่แบบว่าไม่ยอมเลือกสักที หนูเดินไปแล้ว สรุปได้มาม่าอีกแล้วมั้ง <laughs> โอเค กินมาม่าตัวผอมแน่นอน
กี่บาทกี่บาท
เพื่อนๆกินแต่มาม่าไม่ได้นะ
กี่บาทเลยบอลกี่บาท
กินมาม่าต้องกินอย่างอื่นด้วย
7 งั้นก็หาอะไร10 บาทอีกก็ได้นะหรือ14อะไรเงี้ย
โอเค งั้นก็
ไม่ 12
ได้มาม่าสีเหลืองนะ แต่ว่ามาม่าอย่างเดียวอ่ะ มันไม่มีประโยชน์ ต้องกินกับอย่างอื่นด้วยใส่หมูสับหรือว่าใส่ไข่ด้วยนะ นี่นี่นี่มีเด็กงอแง ไม่ยอมเลือก เพราะว่าสงสัยไม่ได้อะไรตามใจ
เนี่ย เหลืองไง
อ้าวก็เลือกสิ
เรียกแล้ว
เลือกที่มันมีประโยชน์ด้วย
10 บาทไง
อ้าวโอเค งั้นก็เลือกตามนั้น
อ๋อเลบอนกาจะมีประโยชน์สีเหลือง
ใช่ โอเค เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบซื้อขนมที่เซเว่นกันนะก็ต้องเลือกขนมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ แล้วกินเสร็จแล้วก็ต้องอย่าลืมแปรงฟันรู้ไหมพี่คิว แม่คิวกินแล้วก็ต้องอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะคะ เด็กๆรู้ไหม ไปงั้นถ้าเกิดว่าใครอยากให้เลบอนมาซื้อขนมอะไรที่เซเว่นอีกอะก็บอกนะ เดี๋ยวเลบอนไปจ่ายตังก่อน
ร้อนนี่ไง
งั้นเดี๋ยวเลบอนไปจ่ายตังก่อนนะครับ สรุปเลบอนได้อะไร
โอ้ยมัน25
โออิชิเหรอ?